ฮะ คนร้ายมา
รายการที่ 3 สพป.
ผอ. คะ ขออนุญาตค่ะ มีคนร้ายเข้ามาในโรงเรียนค่ะ ผอ.
ครับ รับทราบครับ
ไล่ลงค่ะ ผอ.
ปิดประตู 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 ปิดไฟแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ
มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เบาๆ เบาๆ เบาๆ
ปิดปากทุกคนเลย
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เด็กไปไหนหมดวะ ออกมา กินตังค์ไปคนเดียว ออกมา เฮ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ไหม เฮ้ย เด็กไปไหนหมด ตรงนี้มีใครไหม เฮ้ย ออกมา
ท่านสารวัตร ตอนนี้มีคนร้ายเข้ามาในโรงเรียนบ้านต้นแซะครับ ขอให้นำกำลังมาควบคุมสถานการณ์ด่วนครับ นักเรียนครับ
Sunai kereta, sunai kereta, sunai kereta.